เส้นทางชีวิตคนหาปลา นั่นคือเซียนแห ที่ใช้แหเป็นอาวุธ โอ้โห มีคณะกรรมการด้วยเหรอ สวัสดีครับ คณะกรรมการลงแหด้วยครับ
ครับครับครับ
ไปทางไหนครับเนี่ย โอ้
ก่อนได้ครับไปได้ครับ
ครับ นี่หมู่บ้านอะไรครับเนี่ย
เอาหนังยังไปขายบัตรแม่ยังไปขายบัตรที่ได้ซื้อบัตร
บ้า โอ้ซื้อบัตรตรงนี้เลยเนี่ย
ครับซื้อนี่เลยครับ
จ้า
โอ้ผมจะไปถ่ายทำคลิปสักหน่อย
จ้า
ไม่ต้องซื้อบัตรหรอกเนาะ
ทำคลิป
มันบ่ลงป่า บ่เป็นหยังถ้าลงป่า
โอ้ถ่ายทำมาทั่วประเทศซื้อบัตรก็เกินไปแล้วเนาะมันราคาไหนมั่งครับ กรรมการ
มีสองร้อยเหมือนกัน
สองร้อย
สองร้อยทุกที่นั่งเลย
สามร้อย
เออ
เป็นปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาธรรมชาติปลาขาวปลาข้าวปลาตะเพียนปลาอย่างนี้นะคะ
ได้ยะ
อ๋อครับผม
ปลาสร้อย ไป
ไปไปเลยครับขายขายไอติมไม่ต้องซื้อบัตรหรอกไปได้เลยให้ผ่าน
ปลาตะเพียนกับอะไร
<laughs> บริเวณนี้หมู่บ้านอะไรครับ
บ้านหางเรียงค่ะ
ครับตำบลอะไรครับ
ลุ่มลำชี
อำเภอ
อำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิ
ครับผมถามไปงั้นผมรู้อยู่แล้ว
จ้ะไป ไปตามไปต่อไปแล้วค่ะ
แต่ว่าคันทายทายได้คันมีเหเข้าไปนะหันบ่ได้ใส่หมวกลงบ้านเหจับเสียสองร้อยเสียห้าร้อยได้บ่ได้
จับแท้เลยจับแท้จับ
จับใช่ไหมปั๊บใช่ไหม
สองเท่า
ปลาผ่าร้อยแล้ว
ปรับเลยล่ะปรับสองเท่าเลย
ไม่มีสัญลักษณ์ปั๊บแน่นอนเลยปั๊บ
เออ
จ้า
เท่าไหร่สองเท่าเนี่ย
เออ
เป็นสี่ร้อยเนี่ย
จ้า
<laughs> เอาขอให้คณะกรรมการมีความสุขความเจริญนะครับทุกท่านครับผม
จ้า
เราวันนี้คาดการไว้เซียนแหประมาณกี่เซียนครับ
เรื่องนี้
สองร้อยสามร้อยได้ไหม
ก็ประมาณนี้แหละค่ะ
สองร้อยสามร้อยเลยปาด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 
กะว่าที่ได้สามร้อยอยู่นี่ได้บ่เนี่ย
อืมมีปลาบึกปลาใหญ่อะไรมีไหม
ปลาบึกบ่ค่อยมีหรอกมันมีปลาข้าวแต่กับปลาตองกายแบบนี้
โอ
ปลาตะเพียนกับปลาสร้อย
้ครับผมครับผมครับ
ปลาธรรมชาติ
อร่อยอร่อยไหมครับนะ อร่อยเนาะอาหารเช้านี่ฮะ
กำลังจะอร่อย
ไปนะครับผมผมแซวแค่นี้เลยเด้อ
แต่ว่าแต่ว่าไปต้องถ้าลุงบัตรจะปรับสามเท่าแล้ว
ครับผมผมจะบอกเขาเลยครับสามเท่าเนาะเป็นหกร้อยเนาะ
สองเท่านี่กันเอง
ไปก่อนเด้อ คณะกรรมการ ที่บ้านหางเรียงนะครับ ความฉะฉานของพวกท่านๆที่ได้ตอบคำถาม ของหน่องแลนเดอร์นะครับพี่น้อง <laughs> ปลาขาว ปลาสายธรรมชาติทั้งหมดจะมารวมอยู่ที่นี่กันนะครับพี่น้อง มีปลาขาวปลาขาวปลาขาว ทุกสิ่งทุกอย่างยี่สกนวลจันทร์นะครับจะมีไหมปลาบึกปลานู่นปลานี่ประมาณนี้ ไม่แน่นะฮะอาจจะมีปลาบึก ที่ทำให้เซียนแหเนี่ยโอ้เร้าโรมใจก็ได้ สวัสดีครับเซียนแหครับ โอ้เป็นคลองน้ำนั่นเด็พี่น้องเลยไม่ใช่เป็นบ่อนั่นเนี่ยเป็นคลองนั่นเนี่ยเป็นคลองเป็นคลอง สวัสดีครับเซียนแหครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเซียนครับเออเสนอหน้าทักทาย <laughs> โอ้โหบ่อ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 ทางนี้ครับพี่น้องบ่อบ่อทางนี้นี่นี่นี่ เอ บ่อทางนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหาที่จอดหน่อย แล้วเราจะถ่ายทำยังไงเนี่ยรอบบ่อขนาดนี้ครับพี่น้อง โอ้โห เดี๋ยวนะเลาะริมไปก่อนนะครับพี่น้อง เลาะริมไปก่อน เดี๋ยวนะ สวัสดีครับเซียนแหครับ โอ้โห จะถ่ายทำยังไงครับเนี่ย เป็นคลองเหรอ อืมเป็นคลองน้ำครับพี่น้องเป็นคลองเป็นคลอง อืม โอ้โหโอ้โห โอ้โห อืม คลิปนี้สงสัยว่า ผมจะถ่ายทำอย่างไร โอ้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  เซียนอู๊ดชุดแดง <laughs> สวัสดีครับเซียนอู๊ดชุดแดงสวัสดีครับเซียนรวยครับผมโอ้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 ยเซียนคลองเซียนเออไม่เซียนคลองคลองน้ำคลองน้ำเดี๋ยวแวะแวะสักหน่อยพี่น้องครับผมแวะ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  แวะแวะซองน้ำก่อนซองน้ำเดี๋ยวพาซองน้ำพี่น้องเลย แป๊บแป๊บขนาดนี้ โอ้ทีมงานหนองมะแดงนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับผมมาตอนกี่โมงครับเซียนอู๊ดเซียนลอยครับผม เซียนอะไรนะฮะผมจะรู้จักชื่อไว้หน่อย เซียนกรองนะฮะอันนี้รู้สึกจะเป็นเสื้อเสื้อของ โอ้บ้านสัมพันธ์ใช่ไหมฮะผมใส่ผมเคยทิ่มแทงมาเรียบร้อยแล้วครับผม <laughs> มันหมานครับมันหมานเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนกล้องมาทางนี้ก่อนครับอืมคลองเนี่ย พี่น้องครับผมผมจะถ่ายทำยังไงเนี่ยสงสัยเนี่ย อืม ปื๊ดนู่นเลยคลองน้ำพี่น้องครับผม เราจะเดินเลาะอย่างไร <laughs> สงสัยเหลือเกิน สงสัยเหลือเกินครับพี่น้องสงสัยเหลือเกิน โอ้โห ประมาณนี้ครับพี่น้อง โอ้โหโอ้โห ของน้ำแบบนี้อืต้องวิ่งถ่ายทำนะพี่น้อง <laughs> ดูนะเราจะไปดูไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเรื่อยๆครับผมนี่ไปขโมยปลากันแล้วนะชุดเปียกเนี่ย มากี่คนครับท่านครับ
วันนี้มาสองครับนอกนั้นก็เป็นมันจาแล้วครับ
สองอะมาใครมา มาใครสองคน
มากับเชิงกองครับ
อ๋อครับผมถึงกรองครับผม
ขายอะไรเนี่ย
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
แพ็คเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบบาทครับ
แพ็คหนึ่ง
ครับเอาเอาเลยครับเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาตังค์เด้อ
เอาเมื่อตอนนี้เหรอ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาไปก่อนฮะเดี๋ยวผมไปถ่ายทำก่อน
ร้อยสี่สิบ
ครับผม สวัสดีครับเด็กๆกำลังจะผ่านต้นไม้ไปแหวกไปเรียบร้อยครับพี่น้องครับผมของเราก็จะไปกันอีกครับผม <laughs> อุ้ย มีเสียง มาจาก ด้านนู้นเราจะตามเสียงไปครับพี่น้องคิดว่าเป็น กองบัญชาการฐานสูงสุดที่นี่แน่นอนครับพี่น้องเอ้าเคลื่อนไหวเหรอ โอ้ เคลื่อนไหวเคลื่อนไหว โอ้ ขอผ่านหน่อยครับเซียนครับอืมคลองน้ำรถเซียนจอดเพียบเลยครับพี่น้องครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้เราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับจอดและเซลเวไปทั่วเลยโอ้โหพี่น้องพี่น้อง พี่น้องโอ้ตรงนี้มุมนี้ปาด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 มุมสะดุ้งนั่นนี่ฮะ ปาดสะดุ้งขนาดไหนเนาะนี่ฮะ ปาดมุมสะดุ้งมุมสะดุ้ง ปาด เขาจ้างมาทำความสะอาดนี่ฮะเซ็นแห <laughs> เขาจ้างมาทำความสะอาดกันเหรอโอ้โหแน่นอนแน่นอนบัตรสองร้อยทุกที่นั่งเนี่ยโอ้ปลาบอนครับพี่น้องปลาบอนด้วยนั่นนั่นนั่น มุมนี้ สุดยอดจริงๆเลย โอ้โหจะไกลขนาดไหน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 บัตรละสองร้อยนี่มีสะดุ้งเลยครับพี่น้องครับผมซูมไปไกลๆนู้นโอ้เป็นคลองเลยเนี่ย ซุปซูมกลับนะครับเราจะไปกันอีกนะครับพี่น้องครับผมถือโอกาสนะฮะชมบรรยากาศ เช้าๆที่อากาศสดใสนะฮะ ที่บ้านหางเรียงที่นี่ครับพี่น้องครับผม อืม เราจะไปกันอีกนะครับพี่น้อง คลองนี่จะยาวขนาดไหนโอ้โห อืม ปาดปาดปาดพี่น้องเลย มาหาวิธีถ่ายทำกันพี่น้องครับผมถ่ายทำแบบสายแบบหน้ากัน โอ้ไกลมากเลยโอ้มันมีรถจอดด้วย โอ้เรนเจอร์ ฟอร์เรนเจอร์ฟอร์เรนเจอร์จอดโอ้ ไกลมากครับคลองน้ำแห่งนี้ โอ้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  <laughs> สวัสดีครับเซียน ไหนดูดิ ยังนะฮะยังไม่สุดนะครับยังไม่สุด ยังไม่สุด โอ้ โอ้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  เป็นแผลเป็นแผลรับประทานอาหารก่อนที่จะลุยจะลุย โอ้เข้าไปนี่เขาเก็บตังค์มาก่อนเรียบร้อยครับพี่น้องตรงนั้นแหละฮะ บริเวณที่เราเอ่อถามคณะกรรมการนะเขาเก็บตังค์เรียบร้อยแล้ว ใครจะเข้ามาต้องผ่านด่านนั้นก่อนครับ ยึบ ยึบ แวะชมมุมนี้อีกหน่อย สวัสดีครับเซนทีเอาพ่อไม่มาเหรอ
พ่อไปทำงานครับผม
อ๋อพ่อไปทำงาน มันหมานะครับเซนทีครับผมครับ ปาติทุของน้ำอะไรจะยาวขนาดนี้ ปาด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 หืมหืม โอ้อะไรเนี่ยอะไรบอนอะไรพุทธอะไรโพเนี่ย ภัยอะไรเนี่ยภัยสงครามหรือภัยอะไรภัยปลาหรือเปล่า <laughs> อืมโอ้โหอะไรเนี่ย อะไรอะไรโอ้โหโอ้ตัวเงินตัวทองแน่เลยเนาะ นั่นน่ะโอ้ โอ้เดี๋ยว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 มันจะไปหาเดี๋ยวมันจะไปหาเดี๋ยวรอแป๊บเดียวรอแป๊บเดียวอย่าฟันหัวมันเด้อ ภัยอะไรครับภัยภัยตัวเงินตัวทองแน่นอนครับผม ไปแล้วไปแล้วนะ กำลังไปนะฮะกำลังไปนะเสื้อสีส้ม เตรียมมีดโต้ไว้แล้วรอฟันเหรอ รอฟันหัวมันนะ เอาแล้ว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 ไปแล้ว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 นะ นั่นนั่นพายไปเรื่อยนะครับพี่น้องนี่นั่นนั่น พายกำลังเดินทางครับผม พายอันตรายแน่นอนเลย มีฝนลินด้วยครับพี่น้องครับผม ปืดปืดทีมงานเสื้อสีส้มมุมนู้นนั่น เอาเลยเอาเลยโผล่ไปแล้วเร็วเร็วเตรียมตัวเตรียมตัว มีโต้เร็วเตรียมตัวมีโต้เตรียม เตรียมให้พร้อมเด้อ เอาลงแพไปเลยเอาแพลงไปเลย เส้นแหเส้นแหแพลงไปเลย โอ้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 สนุกสนานกันเพียงเท่านี้ครับภัยอันตรายครับผม <laughs> ไปก่อนแล้วไปก่อนนะเซนทีนะครับผมมันมาเลยครับอีกครั้งครับผมไปแล้ว กล้องเดินทางครับพี่น้องครับผม ปึ๊บนั่นหลังจากที่ออกจาก ภัยอันตรายเสี่ยงไปปึ๊บนี่เลย อืม โอ้ คลองน้ำนี้จะยาวขนาดไหนท่านผู้ชมว้าวโอ้โหโอ้โหสวัสดีครับโอ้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  โอ้สวัสดีครับสินแดงสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ อ้าวสวัสดีครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับมันหมานนะครับผมสวัสดีครับ มันหมานครับผม สวัสดีครับภรรยาเซียนแดงครับผมสวยวันสวยคืนเด้อผัวรักผัวหลงเด้อ <laughs> วู้ แม่เว้ยไปไงนะพี่น้องเอ้ยไปได้บ่ ไปได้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  อืม โอ้สวัสดีครับเซียนสวัสดีครับ เออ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  โอ้ เออเอออืมอืมอืม เรานะฮะจะมาถึงอีกจุดจุดหนึ่งนะครับที่จะเป็นฝายน้ำล้นนะครับพี่น้อง เออโอ้ไปได้ด้วยเอาโอ้ ไม่เคยมาพี่น้องเอ้ยฝายน้ำล้นด้วยโอ้ ปับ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 นี่เลยครับพี่น้องครับผม โอ้ สงสัยว่าเขาจะปล่อยตัวยังไงครับ ความไกลและระยะทางของคลองน้ำแห่งนี้ครับพี่น้อง โอ้โห อึบ นี่เลยครับพี่น้อง นู้นเลย นู้นอีกสูงหมดแล้วนะ นี่นะได้เท่านี้นะฮะ โอ้ยังมีเส้นแหโผล่มาจากป่าด้วย ปาดบ่อนี่ สองร้อยบาททุกที่นั่งครับพี่น้องครับผมปืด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 โอ้โห เป็นคลองเป็นคลอง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแม่เว้ย <laughs> เราจะพากันไปกันอีกพี่น้องครับผมไปกันต่อนะฮะ แม่วันนี้ทัวร์ ทัวร์ทัวร์ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นอีกด้านเหมือนกัน ขึ้นแล้ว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 เราจะมาอ่านป้ายนี้กันครับผม เบรกอีดเบรกอาดนี่ครับพี่น้อง เทศบาลตำบลลุ่มลำชีอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิ โอเขตนี้ เขตนี้รอยต่อนะฮะ อ่าผมเอาตรงนี้นะบ้านหางเรียงหมู่แปด บ้าน ป่าไม้แดงหมู่เจ็ดบ้านไร่หมู่หก ป่ายางหมู่สามโอ้โห โอ้โหพี่น้องครับ ชาวนาเนี่ย ปลูกข้าว ช่างงดงาม ขนาดนี้เลย สวัสดีครับ <laughs> วันนี้หวานไหมพี่วันนี้หวานไหม
ไปรับที่นู่นอ่ะ นู่นเยอะคน
โอ้โอเคครับผม
ข้างหน้าเลย
ผมผมมาด้านอีกอีกฝั่งหนึ่งครับผมทางทิศตะวันตก
เออมันฟังเนี่ยมันต้องขี่นู่นตรงนู้นน่ะเยอะ
ครับผม
คนแน่น
ครับผมมากครับพี่ครับครับผมไปกันอีกครับพี่น้อง
ครับครับ
ในคำแนะนำ จากพี่เข้าไปผมก็ไม่เคยมาแล้ว บริเวณนี้สัก สักครั้งเดียวนะพี่น้องครับผม เดี๋ยว กล้องสั่นนิดหน่อยนะช่วงสตาร์ทพี่น้อง มุมนี้มุมนี้ ฝั่งด้านนี้จะเยอะหรือเปล่าเรามาดูกันเนาะ สวัสดีครับเซียน เนี่ยซ่อมแหนะครับเนี่ย
กำลังเขียนไปครับ
เฮ็ดไม้เฮ็ดไม้ โอ้ฝั่งด้านนี้รู้สึกรถจะจอดหนาตานิดนึงฮะ หนาขนาดไหนฮะเดี๋ยวไปกันอีก สวัสดีครับสวัสดีครับเจนครับสวัสดีครับ หนาไหม <laughs> ไม่หนาเลยครับพี่น้อง <laughs> เออ ยังไม่หนาครับยังไม่หนานะ สองฝั่งคลองนะจะเป็นทิศตะวันตกและทิศตะวันออกครับพี่น้องก็จะมีรถ เส้นแหนะครับ จอดอยู่ข้างทาง เห็นเขาบอกว่าคนเยอะตรงไหนสวัสดีครับเซียนครับ เฮ้ย อืม ไปกันอีกไปกันอีกไปกันอีก โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ แหมดูบรรยากาศครับพี่น้องอืมมีศาลปู่ศาลปู่ตาด้วย สวัสดีครับพ่อชัยครับ เอา พ่อชัยเอาหมวกที่ไหนมาใส่ให้เนี่ย
มามาครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับแสดงว่าซื้อซื้อจากบริเวณที่ทางเข้าใช่ไหมฮะกรรมการเขาขายให้ใช่ไหมฮะเขาขายให้เท่าไหร่ครับพ่อ
สองร้อย
สองร้อยบาทอืมครับผมเขาให้มาแค่นี้เนี่ยสองร้อย
แค่นี้ละสองร้อย
โอเคครับพ่อครับมันหมานครับพ่อครับเห็นเห็นเซนดุลไปนู่นมั้งเซนดุลไปอำเภอพลเปล่าไม่รู้นี่
ไปเพื่อพ้น
ใช่ครับผม
ไปแล้ว
ครับ ผมไปก่อนนะครับพ่อครับ เส้นเหนือเสื้อสีส้ม ไปกันอีกครับไปกันอีกโอ้เส้นดำเส้นดำสวัสดีครับเส้นดำ โอ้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  โอ้สวัสดีครับเจ๊เจน อืม สวัสดีครับเส้นแหครับ โอ้ยังครับพี่น้อง โอ้โห ฟอง ยังยาวอยู่เหมือนเดิมครับยังยาวอยู่เหมือนเดิม อืมด้านหลังเนี่ยคุณคุณนะเท้าเอวสีเสื้อสีน้ำเงินเนี่ย ใช่หรือเปล่าใช่คนเรารู้จักหรือเปล่า ไม่ใช่โอ้บริเวณนี้ขายของด้วยครับพี่น้องขายของด้วย ขายของขายของ โอ้โห โอ้ อืม อืม โอ้เยอะจริงๆครับพี่น้องมุมนี้เยอะจริงๆเยอะที่เขาว่าด้วย โอ้โห จอดอึดตึดอัดตัดเลย สวัสดีครับเซนแหครับทีมงานเสื้อแดงครับสวัสดีครับผมเซนจิ๋วพอดครับเซนจิ๋วพอดมันหมานครับครับสวัสดีครับผมเซนตันตันตันเอ้าเอ้า ครับครับขอบคุณครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับเซนจิตครับเห็นเซนพัทหรือเปล่า เห็นเซนพัทบ้านใหม่พัฒนาไหม เซนพัทเซนพัท เอาไม่ไม่รู้เหรอโอเคครับผม สวัสดีครับเซนแหครับสวัสดีครับสวัสดีครับเซนแหครับ ขออนุญาตไปหน่อยนะครับเซนครับ โอ้โหแล้วเราก็มาจบบริเวณ ตรงนี้ครับพี่น้อง นั่นเลย อ๋อตรงนี้ก็ทำอะไรกัน คือหลายเนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้คือหลายเนี่ย เรามาจบกันตรงนี้ดีกว่านะฮะ หยุดการเคลื่อนไหวของซาเล้ง สิบเก้านาทีแล้วครับสำหรับการเดินทาง ของซาเล้ง <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับทีมงานบ้านเหลื่อมครับผม
สวัสดีครับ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 
เห็นช่างพัดไหมครับช่างพัดเห็นไหม
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
เอา
มามามา
ผมตามหาครับโอเคครับผมขออนุญาตปิดกล้องจากลาครับโบกมือบายบายท่านผู้ชมด้วยกันครับสวัสดีครับผมเออ